รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมและดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะต้อนรับท่านผู้ชมสู่วันเสาร์วันหยุดวันที่ท่านผู้ชมนั้นจะได้มีโอกาสใช้วันหยุดอย่างมีคุณค่าสำหรับชาวพุทธทุกคนเดินทางไปตามวัดต่างๆกับเราค่ะ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมงานพิธีมหามงคล ยกช่อฟ้าห้าช่อ พระอุโบสถหลังใหม่ หลวงพ่อบ้านแหลม ณ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร ตำบลแม่กลอง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกา โดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เมตตามาเป็นองค์ประธาน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ สี่ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สี่ ห้า แปด แปด เจ็ด ศูนย์ และ ศูนย์ เก้า ห้า สาม แปด สี่ ห้า สาม หก สี่
ท่านผู้ชมคะวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันฤกษ์ดีและวันมหามงคลที่พุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงพ่อบ้านแหลมเฝ้ารอคอย โอกาสที่จะได้ร่วมงานบุญอันยิ่งใหญ่และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของการสร้างพระอุโบสถที่จะหาทำได้ยาก คืองานพิธีมหามงคล ยกช่อฟ้าห้าช่อ พระอุโบสถหลังใหม่ ถวายหลวงพ่อบ้านแหลม ณ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร ตำบลแม่กลอง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม ในวันนี้แล้วตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ดังนั้นเราจึงไม่ควรพลาดโอกาสที่จะได้เข้าร่วมพิธีดังกล่าว ซึ่งพิธียกช่อฟ้านั้นถือว่าเป็นพิธีการที่สำคัญมาก เป็นบุญอันศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่ เนื่องจากเป็นการยกส่วนบนสุดของอาคาร ศาสนสถานหรือพระราชวัง มีคติตามความเชื่อว่าหากใครได้ร่วมบุญยกช่อฟ้าแล้วจะเป็นมหากุศลสูงสุด ยากจะหาสิ่งใดเทียมได้ เนื่องจากเป็นส่วนสูงสุดของพระอุโบสถ จะทำให้ชะตาชีวิตสูงส่งไม่ตกลงไปในที่ต่ำ จะเป็นผู้ที่มีจิตใจใฝ่ดีใฝ่ความก้าวหน้า มีเกียรติและมีความสง่างาม จากการที่ทางรายการของเราได้มีโอกาสมาร่วมบันทึกภาพเหตุการณ์ พร้อมทั้งนำเสนอกิจกรรมงานสำคัญต่างๆ ตลอดจนกิจกรรมดีๆของวัดเพชรสมุทรวรวิหาร และองค์หลวงพ่อบ้านแหลม ในอันที่จะช่วยส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ กิจกรรมทางพระพุทธศาสนา จะพบว่าผู้ที่มาร่วมงานส่วนใหญ่แล้วจะเป็นศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั้งในจังหวัดสมุทรสงครามและจังหวัดใกล้เคียงที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงพ่อบ้านแหลมซึ่งส่วนมากจะคิดว่าการที่ได้ทำบุญกับองค์หลวงพ่อบ้านแหลมจะก่อให้เกิดความสุขความเจริญและความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวจึงมักมาร่วมงานในทุกๆครั้งเมื่อมีโอกาส สำหรับกิจกรรมงานพิธีมหามงคลที่ทางวัดได้จัดขึ้นในวันนี้นั้นจะเป็นงานมหามงคลพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญชัยมงคลคาถาพิธียกช่อฟ้าขึ้นประดิษฐานเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณ มณฑลพิธีพระอุโบสถหลังใหม่วัดเพชรสมุทรวรวิหารตำบลแม่กลองอำเภอเมืองสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงคราม ในวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีเป็นต้นไปโดยได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนกลางวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานประกอบพิธีมงคลยกช่อฟ้าพระเดชพระคุณพระราชสมุทรวชิรโสพลผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบห้าเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ สำหรับพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานมงคลพิธียกช่อฟ้ารับมงคลหลวงพ่อบ้านแหลมรุ่นพิเศษนอกจากนี้ทางวัดยังเปิดโอกาสให้ท่านได้ร่วมบุญเขียนชื่อนามสกุลที่ระฆังทองติดตั้งบนชายคารอบพระอุโบสถและร่วมปิดทองคำเปลวแท้และพระศรีนพรัตน์อธิษฐานผูกดวงที่ช่อฟ้าตามกำลังวันในโอกาสพิเศษนี้อีกด้วยรายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
เจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกท่าน และผู้ที่ใจบุญทั้งหลาย ได้ร่วมบริจาคทรัพย์หรือบริจาคปัจจัย ในการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ของวัดเพชรสมุทรวรวิหารแห่งนี้ ซึ่งการก่อสร้างนั้นดำเนินไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และพระอุโบสถหลังนี้ก็จะถวายเป็นพุทธบูชา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระอุโบสถหลังนี้ สร้างมากว่า สอง ปีแล้ว ซึ่งการก่อสร้างนั้นดำเนินไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคาดว่าในต้นปีหน้าก็จะแล้วเสร็จ ดังนั้นในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ก็จะประกอบพิธียกช่อฟ้า ซึ่งเป็นถือว่าเป็นงานบุญงานใหญ่ งานสำคัญในการยกช่อฟ้า จำนวน ห้า ช่อ ขึ้นประดิษฐาน ด้านบนพระอุโบสถหลังใหม่ ดังนั้นกำหนดการตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปก็จะประกอบพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์ หลังจากประกอบพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์แล้วก็จะมีพระสงฆ์ ทรงสมณศักดิ์จำนวน สิบหก รูป เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ต่อจากนั้นในเวลา สิบหกนาฬิกา สิบเก้านาที ก็จะประกอบพิธียกช่อฟ้า ขึ้นประดิษฐาน ซึ่งได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนกลางเป็นประธานในการประกอบพิธียกช่อฟ้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสมุทรวชิรโสพลหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหารก็เป็นประธาน ในการจัดพิธีทั้งหมดฝ่ายบรรพชิต และส่วนฝ่ายคฤหัสถ์นั้น ก็ได้คุณโยมนิสากรวิสิตสรอัต ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ ก็จะประกอบพิธีในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอเจริญพรเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ได้มาร่วมบุญร่วมกุศล ร่วมสร้างทานบารมีอันยิ่งใหญ่เพราะเป็นถือว่าเป็นบุญใหญ่ ดังนั้นในวันงานนั้นก็จะมี การผูกผ้า รัตนมงคล แล้วก็ปิดทองคำแท้ ใน ช่อฟ้าทุกช่อ ทุกช่อในที่นี้ก็คือห้าช่อ ส่วนช่อฟ้าเอกนั้น ก็จะ ประกอบพิธีสำคัญ ในโอกาสที่พระอุโบสถหลังใหม่นี้ได้ก่อสร้าง เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีพิธีสำคัญก็คือ ผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ในโอกาสต่อไป ก็ขอเจริญพรเรียนเชิญทุกท่าน เข้ามาร่วมบุญร่วมกุศล สร้าง ทานศีลและบารมี สร้างถาวรวัตถุ อันสำคัญนั้นฝากไว้ในพระพุทธศาสนาเพื่อความตั้งมั่น แห่งพระพุทธศาสนา ดังพระบาลีที่กล่าวไว้ว่าสุโขบุญยัสสะอุจโย การสร้างสมบุญนั้นนำความสุขมาให้ ก็ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยอานุภาพ คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ อานุภาพในทานในศีลในภาวนามัย อานุภาพในบิดามารดาปู่ย่าตายาย ของพวกเราทุกคนที่ได้ร่วมกันทำบุญสร้างถาวรวัตถุ คือสร้างพระอุโบสถฝากไว้ในพระพุทธศาสนา ก็ขอให้อานุภาพเหล่านั้นจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลปัจจัย ให้คุณโยมทุกท่านปราศจากโรคาพาธทุกชนิด คิดสิ่งหนึ่งประการใดประกอบสัมมาชีพใด ก็ขอให้พบแต่ความสำเร็จสำเร็จสำเร็จ สมมโนรสจงทุกประการเทอญ ขออนุโมทนา
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมงานพิธีมหามงคล ยกช่อฟ้าห้าช่อ พระอุโบสถหลังใหม่ หลวงพ่อบ้านแหลม ณ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร ตำบลแม่กลอง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกา โดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เมตตามาเป็นองค์ประธาน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ สี่ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สี่ ห้า แปด แปด เจ็ด ศูนย์ และ ศูนย์ เก้า ห้า สาม แปด สี่ ห้า สาม หก สี่
ขอบพระคุณสำหรับเสื้อผ้าจากร้านสุพยาลักษณ์ค่ะ ร้านสุพยาลักษณ์นั้นเป็นอีกหนึ่งที่เป็นความร่วมแรงร่วมใจในการถ่ายทอดเรื่องราวของวัฒนธรรมดีๆ ผ่านการแต่งกายแบบไทยแบบนี้ และรัตมณีกังวานไกลลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ